มูลนิธิว่องวานิช ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล ในงานครบรอบ 46 ปี มูลนิธิว่องวานิช ร่วมกันสืบสานงานพระศาสนา เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม ร่วมสืบต่อปณิธานธรรม กับมูลนิธิว่องวานิช ในวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2563 ณ ธรรมสถานว่องวานิช ซอยเทพารักษ์ 96 อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เริ่มเวลา 8:30 น.เป็นต้นไป กิจกรรมในภาคเช้า ร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ และร่วมปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ร่วมทำบุญทักษิณานุปาทาน อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้มีอุปการะคุณ ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล น้อมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ และร่วมเป็นสะพานบุญหนังสือ ส่งต่อความรู้เป็นธรรมทาน กิจกรรมในภาคบ่าย ฟังธรรมบรรยายและปฏิบัติภาวนา นำโดยพระราชญาณกวี ท่านปิยโสภณ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก ในหัวข้อ ธรรมะรักษาจิตพิชิตภัยโควิด -19 พระครูนิโคทปุญญากร ดร.พระมหาปรีชา พระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล ในหัวข้อ จิตภาวนาบนเส้นทางพุทธภูมิ ท่านสามารถร่วมบุญต่างๆได้ที่ ธรรมสถานว่องวานิช หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 049-222-6477 ชื่อบัญชี มูลนิธิว่องวานิช สอบถามรายละเอียดและการร่วมบุญต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ โทรศัพท์ 02 006 2958 ขอขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญแด่ทุกท่านมาณโอกาสนี้